สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ตัว Grand Starex ห้ามพลาดเด็ดขาด นานๆทีสีขาวสวยๆ แบบนี้จะเข้ามา และสำหรับรุ่นนี้นะคะ การต้องบอกเลยนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้ นั่นก็คือ 7 ที่นั่งแท้ป้ายทะเบียนดำนั่นเอง แล้วก็จะได้ประตูไฟฟ้า 2 ข้างกล้องรอบคัน cruise control และที่สำคัญรุ่นนี้เท่านั้นนะที่ภายในจะได้คอนโซลแล้วก็มีทีวีจอกลางใหญ่มากๆลูกค้า และเดี๋ยวการจะพาไปดูรูป preview ภายในภายนอกก่อนเลยว่า คันนี้จะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูมาแล้วการบอกเลยว่าไม่จุใจแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวการจะมารีวิวให้ดู อย่างละเอียดเลยนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยที่หารุ่นนี้อยู่คันนี้จะตอบโจทย์หรือเปล่า หรือว่าจะสวยขนาดไหนเข้ามาดูเลยค่ะสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นตัว Grand Starex VIP เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ปี 2017 กันเลยรุ่นกระจังหน้าตั้งตรงโฉมตรงรุ่นเลยนะคะ และก็คันนี้ใช้น้อยมาก ไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญได้สีขาวนะ ราคาสุดพิเศษแน่นอน เพราะวันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 999,000 บาทนะคะ จากราคารุ่นนี้ป้ายแดงคือ2 ล้าน 4นะคะ ลูกค้าลงมาจากป้ายแดงโอ้โหล้านกว่านะ 1.4 ล้านนะคะ ไม่ซื้อได้ยังไงนะคะ ในราคาเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น ถูกมากนะคะ แล้วก็สวยมากเข้ามาดูเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างที่การบอกถ้าเป็นตัว VIP โฉมของกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมทุกซีกเลยนะคะ และก็จะมีนี่ระบบกล้องรอบคันหรือวิว 360 องศารอบคันแล้วนั่นเอง อย่างคันนี้นะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกก็คือครบเลยนะคะ อย่างที่การบอกสีขาวนะคะ สวยๆเลยคันนี้ และความสวยของสีการให้ไปเลย 95-96% สะเก็ดหินคือน้อยมากลูกค้า และความขาวนะคะ บอกเลยว่าขาวสวยมากๆสำหรับ Hyundai และตัวแม็กนะคะ การต้องบอกก่อนว่าแม็กลายนี้จะเป็นลายของ Grand Starex เท่านั้นนะคะ ลายแบบว่าเป็นกิ่งแบบนี้ดูหรูหรานะคะ และได้ยางใหม่นะคะ ปี 2023 นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็มีนี้เลยนะคะ ในส่วนของกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ จะอยู่ข้างหน้า กระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังนะคะและรุ่นนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือประตูไฟฟ้าสองข้างจากโรงงานนั่นเองตามรุ่นเลยนะคะ แล้วจะมีกันสาดแล้วด้วย และความพรีเมียมอยู่ข้างในนี้เองนะคะ ลูกค้าทั้งเบาะปรับ VIP คอนโซลกลางรุ่นนี้คือสวยมาก เดี๋ยวการจะพามารีวิวข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ไล่มาเลยนะคะ ไฟท้ายเซ็นเซอร์หลังกล้องหลังคือครบจริงๆนะคะ นี่เดี๋ยวการจะให้ดูเลยตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเข้าไปดูเลยค่ะ คันนี้นะคะได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car แล้วนะคะ ว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เป็น 7 ที่นั่งแท้ และการขอกระซิบเลยว่าเบาะนะคะ จะเป็นลายเบาะที่ไม่เหมือนใคร เบาะหรูหรามากๆนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในนะคะ คันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมากนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวเบาะนี้ลูกค้าดูเลย เป็นลายพิเศษเฉพาะรุ่นของ Grand Starex เท่านั้นนะคะ ลายเกาหลีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะประตูถ้าเป็นตัว Grand Starex เขาจะเพิ่มตัวลายไม้เข้ามาเพื่อให้ดูหรูหราขึ้นนั่นเอง อย่างที่การบอกป้ายแดงนี้รุ่นนี้นี่คือ2.4 ล้านนะคะนี่นะคะคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้านั่นเองนะคะ ส่วนหน้าจอนี่หน้าจอนี้นะคะบอกเลยว่าเขาแบบว่าทำมาได้ดีนะคะ เพราะว่า ออปชันคือครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ มีระบบนำทางหรือ Navigator แล้วด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใส่แผ่น CD ก็ได้นะคะ นี่เราสามารถเลือกเลยค่ะว่าจะไปไหนนะคะ นี่ก็คือในส่วนของ Navigator หรือจะเป็นนี่เลยลูกค้า นี่กล้องรอบคันนั่นเองนะคะ การบอกเลยว่ามีครบมากๆนะคะ ซ้ายขวาหลังเราสามารถกดได้เลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่ หาออปชันครบการบอกเลยว่าตรงรุ่นนี้เลยนะคะ และแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแอร์หลังนั่นเองนะคะ ส่วนเกียร์นี่เลยมีลายไม้ด้วย เพราะว่าเป็นตัว Grand Starex นะคะ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ แล้วถัดไปนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้จะมีประตูไฟฟ้าสองข้างนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock คือครบมากๆนะคะ และนี่เลยลูกค้า เอกสารคือเยอะมากยังห่อพลาสติกอยู่เลยอะคู่มือนะคู่มือการใช้งาน คู่มือแบบว่า ของในส่วนของ Smart View นะคะ แล้วก็คู่มือแบบเยอะมากๆลูกค้านะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ แล้วล่าสุดนี้เลย เขาเข้าศูนย์บริการที่ฮุนไดนะคะ ล่าสุดเพิ่งจะเข้ามาเมื่อปีที่แล้วนี่เองลูกค้าท่านใดที่จะเข้าศูนย์นะคะ สามารถเข้าได้เลยหรือว่านะคะ ไปถ่ายเปลี่ยนที่ข้างนอกก็ได้แล้วแต่ลูกค้าได้เลย B Quick Cockpit อะไรคือเยอะมากๆเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็ออปชันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือประตูไฟฟ้านั่นเองบอกเลยว่าความหรูหรามาแน่นอนสำหรับรุ่น VIP นี่เลยเบาะลายสวยมากการชอบเบาะลายนี้มากแล้วก็เบาะใหม่มากๆนี่ลูกค้ามาดูเบาะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็น VIP ปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ เบาะใหม่มากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์แล้วด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนี่ การให้ดูเลยนะคะ สามารถปรับเบาะได้ตรงนี้นะคะ นั่งสบายมากลูกค้านี่ โหดูแบบว่าหรูหราสมฐานะม่านบังแดดก็มีนะคะ บอกเลยลูกค้าอยากจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือนะคะอยากจะซื้อให้ครอบครัวหรือผู้บริหารนะคะ มีคนขับรถอันนี้ก็สบายเหมือนกันแล้วนะคะ ที่การบอกคอนโซลเขามีทำไมไม่ได้มีตั้งไว้เฉยๆแต่นี่ลูกค้า ทีวีจอใหญ่มากนะคะ โหหรูหรามากๆนี่ยี่ห้อฮุนไดเลยเป็นของตามรุ่นเลยนะคะ และตรงนี้นะคะสามารถที่จะแยกในการฟังนะคะ สามารถใส่แผ่น CD นะคะ เป็นเครื่องเสียงตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็แอร์ไม่ร้อนแน่นอนลูกค้าเห็น 3 ช่องใช่ไหมคะ 2 ฝั่ง 6 ช่องนะคะสำหรับฮุนไดรุ่น VIP การบอกเลยว่านานๆเนี่ยจะเข้ามาทีนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังหาอยู่การบอกเลยว่าต้องรีบตัดสินใจเลย เพราะอะไรคะเพราะรุ่นนี้เนี่ยการต้องบอกก่อนว่าเวลาออกป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะด้วยราคานั่นเองนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะลูกค้าแต่ราคานั่นเอง เพราะว่าราคาคือเขา2.4 ล้านแต่วันนี้ลูกค้าซื้อในราคาไม่ถึงล้านการบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ อย่างที่การบอกการขายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ลูกค้าจะได้รู้ว่าคันนี้เนี่ยสภาพสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ เข้ามาดูเลยตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีไขนะคะ คันนี้นะคะอย่างที่การบอกก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง A2 175 แรงม้าแล้วด้วยนะคะ ที่กันความร้อนอะไรคือใหม่มากนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆ แล้วก็นะคะมีการตรวจสภาพจาก Inspection One to Car แล้วด้วยว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ นี่เลยสวยมากนะคะ โหเห็นแล้วแบบว่าอยากเก็บไว้ใช้เองเลยนะคะ เพราะว่า มันหรูหรามากๆนะคะ แล้วก็มีคอนโซล มีแบบว่าเบาะนะคะที่เป็นลายพิเศษนะคะ เปิดมาคือรู้เลยว่าเป็น VIP แน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะ ทั้งรูปพรีวิวทั้งรีวิวให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดหารุ่นนี้อยู่การบอกเลยว่าตัดสินใจได้แล้วแน่นอน เพราะวันนี้นะคะ การจะขายคันนี้นะคะ ในปี 2017 ราคาเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าการบอกเลยว่าฮุนไดเนี่ย ถ้าวัดกันที่ราคาแล้วออปชันเนี่ย ลูกค้าที่ซื้อรุ่น Grand Starex รุ่น VIP หรือพรีเมียมเนี่ย การบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยการบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ต่างจากตัว H1 มาก ทั้งๆที่ตัว H1 เนี่ยราคาป้ายแดงแค่ 1.78 ล้านเองนะ การถึงได้บอกว่าทำไมต้องย้ำว่าคันนี้มันคุ้มรุ่นนี้มันคุ้ม เพราะว่ามันลงมาจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองนะคะ และซื้อสดก็ฟรีแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลย ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 16,000 บาทเท่านั้นสูงสุดวันละ7ปี ดอกเบี้ยก็พิเศษนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจการบอกเลยว่าง่ายมาก เพียงแค่ inbox เข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ บอกคุณการไม่สะดวกเข้ามาเลย ติดงานติดอะไรได้เลยนะคะ ลูกค้าทักเรามาได้เลยนะคะ และการนะคะจะมีน้องๆคุยกับลูกค้าบริการลูกค้าแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากจะวิดีโอคอลเข้ามาเลยนะ อยากจะดูจุดนั้นจุดนี้คุณการรีวิวยังไม่จุใจบอกได้เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ แล้วนะคะ การจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานพอไฟแนนซ์อนุมัติ ก็ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบอกเลยนะคะ ว่าซื้อรถกับการมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าบอกคุณการอยากมาดูตัวจริงของรถ ว่าจะสวยจะใหม่แค่ไหนเข้ามาเลยนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะคะ ติดกับโลตัสไซน้อยเลยหาง่ายมากๆ หรือจะปักหมุดมาที่นี่เลยนะคะ ไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ ปักไว้ตรงนี้แล้วนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว การพูดได้คำเดียวว่ามันไปไวมากๆแน่ ลูกค้าหารีบทักมาเลยนะคะ เพราะนานๆทีตัว Grand Starex จะเข้ามาและโฉมนี้กระจังหน้าตั้งโหไปไวจริงๆนะคะ แล้ววันนี้การขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ จะได้ติดตามรถคันใหม่ๆที่เข้ามาทันนะคะ เพราะลูกค้าหลายๆท่านบอกการว่าคุณการไม่เคยทันเลยนะคะ การจะบอกลูกค้าเลยติดตามไว้เลยพี่ เพราะจะได้ทันแน่นอนนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ